มิใช่จำเพาะแต่สั่งเตรียมพร้อมเต็มอัตราเท่านั้น ขุนสาก็ยังตั้งรางวัลเป็นเงินสดแก่ลูกน้อง หรือผู้ที่มาแจ้งข่าวให้ทราบว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงที่มาปฏิบัติงานด้านปราบปรามยาเสพติดในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งไทยและต่างประเทศมีใครบ้าง จ่ายให้มันทุกคน รายละห้าพัน ถ้าเป็นฝรั่งจ่ายให้หนึ่งหมื่นบาท ขุนซา สั่งจางซูเฉินจ่ายเงินรางวัลค่าบอกข่าวให้กับสายลับทุกคน ที่นำชื่อและรูปถ่ายของเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดสากลมาให้ตนถึงบ้านหินแตกนั้น จากนั้นรูปถ่ายของพนักงานยาเสพติดสากลทั้งชายและหญิง ก็ถูกนำขึ้นมาวางเรียงรายบนโต๊ะทำงานของเสนาธิการคู่ใจ พี่ขุนจะเอายังไงกับพวกนี้ จางซูเฉินเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆสังหาร จัดการอีแมมนี่ก่อน อีนี่เคยสะกดรอยเมียอัวที่จังหวัดเชียงใหม่ถึงหลานเสริมสวย ขุนสาพูด พลางใช้ปากกาลูกลื่นสีแดงขีดค่าลงบนรูปถ่ายของแหม่มสาว เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติด ซึ่งเคยสะกดรอยเมียน้อยคนหนึ่งของเขา พร้อมกับออกคำสั่งฆ่าทันที และนั่นก็คือการตายอันฉาวโฉ่ของแหม่มสาวที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถูกเป็นข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์อยู่หลายวัน การขาฝิ่นไม่ใช่ขาเพชรหรือขาพลอย มันต้องมีหนามให้เราสะดุดอยู่บ้าง ถึงแม้จะเป็นเพียงหนามเล็กๆถ้าปล่อยให้มันตำเป็นเสี้ยนอยู่นานๆมันก็ต้องเกิดหนองขึ้นได้ บ่งมันซะให้หมด ขุนซาพูดเปรียบเทียบถึงชีวิตอะไรค่าของเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดด้วยสีหน้าโหดเหี้ยม และพร้อมก็ออกปากสั่งฆ่าทุกคนอย่างไม่มีความปราณีใดๆทั้งสิ้น จากนั้นชีวิตของเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดสากล ที่เข้ามาปฏิบัติงานอยู่ในจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ก็โดนยิงตายอย่างลึกลับไม่เว้นแต่ละวันจากมือปืนรับจ้างระดับพระกาฬที่ไม่ปรากฏนาม จนเจ้าหน้าที่ดังกล่าวเพ่นหนีออกจากสองจังหวัดอย่างหัวซุกหัวซุน ถึงแม้ไอเย็นจาก air condition ของห้องทำงานส่วนตัวของผู้บัญชาการกองทัพบกจะเย็นจะเยือก แต่มันก็ดูเหมือนจะไม่ทำให้ความตึงเครียดระหว่างผู้ที่เป็นส่วนประกอบของห้องทั้งสามคน ซึ่งนั่งปรึกษากันมาแล้วเกือบสองชั่วโมงดีขึ้นแต่อย่างใด ทหารพรานของเราสูญเสียอย่างย่อยยับ อะไรคือข้อผิดพลาด ผู้บัญชาการทหารบกเอ่ยขึ้นมาด้วยสีหน้าเครียดๆข้อแรกพวกเราไม่ชำนาญภูมิประเทศ ส่วนข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขก็คือข่าวกรองด้านกำลังพลที่บ้านหินแตกของเราผิดพลาดหมด ทหารพรานที่รอดชีวิตบอกว่า ทหารขุนสาบ้านหินแตกมีไม่น้อยกว่าหนึ่งพันคนขึ้นไปครับท่าน ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆหนึ่งพันคนก็เป็นกองกำลังทหารเกือบสามกองพัน เป็นไปได้ยังไง ทำไมปล่อยให้ขุนสานำกำลังเข้ามาซ่องสุมมากมายถึงขนาดนั้น ผู้บัญชาการกองทัพบกโพล่งขึ้นมาด้วยท่าทางไม่พอใจ นั่นคือนโยบายทางการเมืองที่สืบต่อเนื่องมาจากรัฐบาลก่อนๆครับท่าน ครั้งนั้นรัฐบาลไทยต้องการทหารไทยใหญ่เป็นกันชนป้องกันคอมมิวนิสต์ตามชายแดน เมื่อปล่อยนานเข้าขุนสาก็เลยซ่องสุมทหารเพิ่มจากเดิมอีกหลายเท่าตัว ผมคิดว่าคงไม่ใช่ หนึ่งพัน คนหรอกครับ อาจจะเป็น ห้าหกพัน หรือเป็นหมื่นๆขึ้นไปซะด้วย ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งคาดการออกมาตามข่าวกรองที่เพิ่งจะได้รับมาอย่างสดๆร้อนๆแล้วแผนสองของเราจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ พลเอกคนซื่อย้อนถามด้วยความใจหลอน พรุ่งนี้ครับท่าน ผมเตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แม่ทัพภาคที่หนึ่งตอบ พร้อมกับเปิดแฟ้มเอกสารที่วางบนโต๊ะให้ท่านผู้บัญชาการทหารบกดู นี่ใคร ผู้บัญชาการทหารบกอ่านแฟ้มดูชั่วอึดใจก็ชี้ไปที่รูปถ่ายนายตำรวจยศพันตำรวจเอก พลางเอ่ยถามด้วยความสนใจ พันตำรวจเอกทองอุ่นเจริญสม ผู้กำกับการตชดเขตหกครับท่าน ผมได้เลือกคนผู้นี้เป็นหัวหน้ายุทธการตากสินบุกเข้าโจมตีบ้านหินแตก ก็เพราะว่าผู้การทองอุ่นมีประวัติการรบมาแล้วอย่างโชคโชน บุรุษอีกคนที่นั่งประชุมอยู่เงียบๆโดยไม่ได้ปิปาก พูดเอ่ยถึงประวัตินายพันตำรวจเอกเจ้าของนามทองอุ่นเจริญสม ให้ท่านผู้บัญชาการทหารบกฟัง และเมื่อเห็นท่านนายพลคนซื่อเงยหน้าขึ้นฟังด้วยความสนใจ บุรุษดังกล่าวก็สาธยายต่อไปอย่างยืดยาว ผู้การทองอุ่นมาจากทหารบกประวัติการรบที่ดีเด่นก็คือตอนเป็นผบ.ร้อยกองพันทหารเสือพรานที่หกหนึ่งเจ็ด เด็ดเดี่ยวใจถึง และโดยเฉพาะเป็นที่เคารพของตชดอย่างชนิดยอมตายแทนกัน จากนั้น บุรุษผู้ร่วมเป็นส่วนประกอบในการประชุมลับ ก็เล่าถึงประวัติการรบของวีรบุรุษจากทุ่งไหหิน ซึ่งโอนมาเป็นตำรวจให้ผู้บัญชาการทหารบกฟังอย่างละเอียดละออ ทำไมพวกคุณไม่ใช้ตชดจากเชียงรายและเชียงใหม่ซึ่งมีความชำนาญในพื้นที่มากกว่าตชดจากจังหวัดตาก ผู้บัญชาการทหารบกย้อนถามขึ้นอีก ผมกลัวความลับจะรั่วไหลครับท่านตชดในพื้นที่เชียงรายและเชียงใหม่ปฏิบัติการแถบนี้มานานจนรู้จักคุ้นเคยกับลูกน้องของขุนสาและตัวขุนสาพอสมควร บางคนอาจจะมีความผูกพันกันเป็นพิเศษกับขุนสา ผมกลัวแผนการจะรั่วไหลครับท่าน บุรุษลึกลับ เน้นคำว่าพิเศษด้วยน้ำเสียงหนักๆนี่แหละคือมะเร็งหลายในรัฐบาลไทย คนดีกับคนเลวมันย่อมคละปนกันจนแยกไม่ออก เงินเดือนน้อยมันก็ต้องคอร์รัปชันและรับสินบนเป็นของธรรมดา โอเคพวกคุณเริ่มแผนยุทธการตากสินได้เลย ผมจะมีประชุม ท่านนายพลคนซื่อสั่งให้เริ่มแผนการยุทธการตากสิน แล้วผละออกจากห้องทำงานด้วยความใจหลอน ยุทธการตากสิน ได้ถูกวางแผนขึ้นอย่างรัดกุมและเป็นความลับสุดยอด โดยมีรัฐบาลพม่าร่วมมืออย่างใกล้ชิด ทหารหน่วยจู่โจมพิเศษเคลื่อนที่เร็วของกองทัพบกพม่าจำนวนหนึ่งได้รับคำสั่งให้เคลื่อนที่เข้าประชิดพรมแดนไทย แล้วซุ่มคอยตีขนาบเมื่อขุนสาโดนตชดบุกโจมตีหนีกระเจิงไป มันเป็นการร่วมมือระดับชาติที่ดำเนินไปอย่างเงียบๆและได้ผลที่สุด อธิบดีกรมตำรวจถูกเรียกตัวเข้ามารับแผนการอย่างเร่งด่วน จากนั้นพลตำรวจโทประเนตร ฤทธิ์ลือชัยผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายกิจการพิเศษ และพลโทเดชขัดพันธ์ผบชดสามก็ถูกแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการยุทธการครั้งนี้ ยุทธการตากสินจำเป็นต้องใช้กำลังตำรวจตชดหลายร้อยคน ลักษณะและการปฏิบัติงานมันคล้ายๆกับสงคราม มันไม่เหมือนกับการปราบปรามผู้ร้ายอย่างธรรมดาทั่วๆไป การยุทธจึงคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนในบ้านหินแตกที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวซึ่งอาจจะโดนลูกหลงล้มตายเป็นอันดับแรก แผนการแยกประชาชนผู้หากินโดยสุจริตออกจากกลุ่มลูกน้องของคุณซา จึงถูกกำหนดขึ้นในทันทีทันใด ใบปลิวหลายพันฉบับ ทั้งภาษาไทยและภาษาไทยใหญ่ ซึ่งมีข้อความชี้แจงให้ทราบถึงนโยบายของรัฐบาลไม่ต้องการให้มีกองกำลังติดอาวุธและเมิดพรมแดนไทยเข้ามาอยู่ในบ้านหินแตก และขอร้องให้กลุ่มกองกำลังดังกล่าววางอาวุธต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมือง แล้วเคลื่อนย้ายออกไปนอกพระราชอาณาจักรโดยด่วน หากไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง รัฐบาลไทยก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการเด็ดขาดและรุนแรงเพื่อรักษาอำนาจอธิปไตยของประเทศ ถ้าผู้ใดตกลงใจคิดจะเข้ามอบตัวและวางอาวุธ ก็ให้ถือใบปลิวที่เก็บได้นี้เป็นใบเบิกทางเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทย หากพ้นกำหนดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลไทยจะใช้มาตรการเด็ดขาดทันที จากนั้นใบปลิวที่พิมพ์ขึ้นมาเพื่อชี้แจงให้บรรดาชาวไทยภูเขา ซึ่งอยู่ภายในบ้านหินแตกและบนดอยอพยพจากสถานที่ทำมาหากินก็ถูกยกร่างขึ้น พี่น้องชาวไทยภูเขาที่รัก เนื่องจากขณะนี้มีกองกำลังไม่ปรากฏสัญชาติได้ละเมิดพรมแดนไทยเข้ามาซ่องสุมกำลังอยู่ในบ้านหินแตก พร้อมกับละเมิดกฎหมายด้วยการสร้างโรงงานผลิตยาเสพติดขึ้นมาหลายแห่ง แล้วส่งเฮโรอีนเข้ามาจำหน่ายในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทย เป็นเหตุให้ประชาชนต้องตกเป็นทาสยาเสพติดงอมแงมและตายเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นการบ่อนทำลายคนและอนาคตของชาติอย่างร้ายแรง ทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง ด้วยความจำเป็นดังกล่าว รัฐบาลไทยจึงต้องใช้มาตรการในการปราบปรามอย่างเด็ดขาด จึงขอให้บรรดาชาวไทยภูเขา อพยพออกจากบ้านหินแตกก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าสองห้า นี้ ใบปลิวทั้งหมดซึ่งมีจำนวนนับเป็นหมื่นๆแผ่นถูกนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วบินไปทิ้งเหนือบ้านหินแตกก่อนกำหนดการเพียงสามวัน วันนั้น ท้องฟ้าเหนือบ้านหินแตกแจ่มใสเป็นพิเศษ เสียงโรเตอร์ที่ตัดอากาศดังปัดๆอยู่เหนือศีรษะ ทำให้ขุนซาและจางซูเฉินซึ่งนั่งคุยกันอยู่ในห้องรับแขก ต้องลุกออกจากห้อง พร้อมกับแหงนหน้าขึ้นดูด้วยความสนใจ คอปเตอร์ตำรวจพี่ขุน จางซูเฉินมองดูเครื่องหมายตัวอักษรที่ติดอยู่ข้างๆลำตัว พลางหันไปบอกขุนซาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เอ๊ะ มันบินมาทำไมของมันวะ คงมาไถเงินเราอีกมั้ง ขุนซาพูดเปรยๆ สีหน้าบังเกิดความละอาอย่างสังเกตเห็นได้ชัด แต่ปรากฏว่าเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวไม่ได้มีท่าทีว่าจะ landing หรือลงพื้นแต่อย่างใด มันบินผ่านหินแตกขึ้นไปทางทิศตะวันตก แล้วเลี้ยวขวาบินเลาะตามยอดดอยต่างๆเหมือนกับจะสังเกตการอะไรสักอย่างหนึ่ง เล่นเอาขุนซาถึงกับสบถออกมาด้วยท่าทางฉุนๆแม่งบินมาขนหาไล่ฝิ่นของเรามั้ง ไอ้ชิบหายบะไลจากพวกนี้เลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อง พอเราไม่ส่งส่วยมันมันก็แกล้งบินมาตรวจการสักครั้งหนึ่ง พอกันทีคราวนี้พวกมึงอย่าหวังเลยว่าจะได้แดกเศษอาหารจากพวกกู เอ๊ะ มันโปรยอะไรลงมาพี่ขุน บัดดลนั้นเองก็มีเศษกระดาษถูกทิ้งลงมาจากคอปเตอร์ปลิวว่อนกระจายทั่วท้องฟ้า เล่นเอาจางซูเฉินถึงกับอุทานขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นสุดขีด กระดาษ อัวคิดว่ามันเป็นเศษกระดาษมากกว่า นั่น มันบินเหลียวกลับมาที่บ้านหินแตกอีกแล้ว ขุนสาคาดการออกมา พร้อมกับจ้องสายตาดูเศษกระดาษที่ถูกลมตีกระจายเป็นวงกว้างอย่างชนิดไม่กระพริบ คอปเตอร์เครื่องดังกล่าวบินตีวงเข้าหาบ้านหินแตกด้วยความเร็วสูง เศษกระดาษยังคงถูกทิ้งลงมาจากห้องโดยสารเป็นระยะระยะ และพอมันบินผ่านพ้นไป บนท้องฟ้าเหนือบ้านหินแตกก็เต็มไปด้วยกระดาษชิ้นเล็กๆลอยเต็มท้องฟ้าไปหมด ใบปลิว มันทิ้งใบปลิว เฮ้ย ไปหยิบมาให้อ่านหน่อยเว้ย ขุนสาตะโกนบอกลูกน้องที่ยืนออกกันแหงนหน้าดูเฮลิคอปเตอร์อยู่หน้าบ้านให้ไปเก็บใบปลิวมาอ่านด้วยความใจหลอน พวกลูกน้องสามสี่คนพากันวิ่งไปเก็บใบปลิว ซึ่งขณะนี้ค่อยๆปลิวตกลงมากระทบผืนมองดูขาวโพลนไปหมด โดยมีประชาชนและทหารไทยใหญ่ต่างแย่งกันหยิบขึ้นมาอ่านด้วยความสนใจ ขุนสาและจางซูเฉินหยิบกระดาษใบปลิวขึ้นไปอ่านชั่วอึดใจก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาด้วยความขบขัน พวกมึงเขียนเสือให้วัวกลัวไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ขอโทษวัวอย่างกูมันวัวชนโว้ยไม่ใช่วัวพันเนื้อ ต่อให้พวกมึงขนมาเป็นกองทัพก็ไม่มีทางจะไล่กูออกจากบ้านหินแตกนี่ได้ พวกมึงพิมพ์ใบปลิวนี่ขึ้นมาเพื่อวางแผนไถกูมากกว่า ไอสัตว์นรก พออ่านจบ ขุนสาก็ตะโกนด่าตามหลังเฮลิคอปเตอร์ไปด้วยความโกรธจัด เพราะคิดว่านั่นคือแผนรีดไถของหน่วยปราบปรามยาเสพติดเหมือนอย่างทุกๆครั้งที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้ผมสังหรณ์ใจ พวกมันอาจจะยกกำลังเข้ามาโจมตีเราอีกก็ได้นะครับพี่ขุน จางซูเฉิน ซึ่งสังหรณ์ใจพูดขึ้นมาด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ขืนยกมาก็ฟัดกันแหลกไปข้างหนึ่ง จะไปกลัวอะไร เดี๋ยวนี้เราก็เตรียมพร้อมเต็มอัตราศึกอยู่แล้วนี่ว่า เชื่ออ้วเหอนาในระยะเจ็ดวันนี้ตชดเชียงรายและเชียงใหม่ไม่มีการเตรียมพร้อมใดๆ สายของเรารายงานอยู่ตลอดเวลา หรือใจเย็นได้ เพราะความเชื่อใจสายลับของตัวเองที่แทรกอยู่ตามหน่วยราชการไทย ซึ่งมักจะส่งข่าวการเคลื่อนไหวของตชดมาให้ทราบอยู่เป็นระยะระยะ ทำให้ขุนสาเกิดความประมาทอย่างช่วยเหลือไม่ได้ และยิ่งทราบว่าตชดซึ่งมีค่ายอยู่ที่เชียงรายและเชียงใหม่ไม่มีการเตรียมพร้อมหรือเคลื่อนย้ายใดๆทั้งสิ้น ขุนสาก็ดูเหมือนจะเกิดความลำพองใจจนลืมนึกถึงตชดจากจังหวัดข้างเคียงไปอย่างสิ้นเชิง ขนาดผ่านเข้าเขตบ้านหินแตกของกูพวกมึงก็ยังต้องโดนพวกกูปลดอาวุธ บ้านหินแตกคือเมืองหลวงของกู ต่อให้มึงเอาปืนมาจ่อสมองกูกูก็ไม่มีวันจะถอยหนีออกไปจากที่นี่ ขุนสาพูดออกมาด้วยความเหิมเกริม และพร้อมกระจิกใบปลิวทั้งสองฉบับเป็นชิ้นๆอย่างไม่ยี่ละ คำรามออกมาด้วยดวงตาเขียวปัด บอกชาวเขาทุกคน ถ้ามันไม่เชื่อฝีมือขุนซาก็เชิญอพยพออกไปจากบ้านหินแตกได้ แล้วก็อย่าลืมให้รางวัลความขี้ขลาดตาขาวของพวกมันด้วย ใครอพยพฆ่าแม่งให้หมด ประโยคสุดท้ายพ่อขายาเสพติดนามกระเดืองเน้นออกมาด้วยสีหน้าโหดเหี้ยม วาจาของขุนซาย่อมศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ ชาวไทยภูเขากลุ่มหนึ่งโดนทหารขุนซายิงทิ้งอย่างทารุณในขณะอพยพครอบครัวลงจากยอดดอยตามคำสั่งจากใบปลิวของรัฐบาลไทยนั้น จำใส่หัวกระบาลอันโง่เง่าของพวกมึงเอาไว้ณที่แห่งนี้ขุนซาคือเจ้าชีวิตของพวกมึง เมื่อพวกมึงเชื่อคำสั่งจากกระดาษแผ่นเล็กๆพวกมึงก็สมควรตายเหมือนกับหมากลางถนน ลูกน้องขุนซาประกาศต่อหน้ากลุ่มชนชาวไทยภูเขา เหมือนกับจะฝากไปถึงพวกพ้องทุกๆคนที่กำลังจะหลบหนีลงมาจากยอดดอยในโอกาสถัดไป ท่านแม่ทัพหน่วยลาดตระเวนของเราโดนทหารพม่าซุ่มโจมตีละลายหมดทั้งชุดที่พรมแดนไทย ตกตอนเย็น ขุนสากระแทบคลั่งเมื่อทหารนำข่าวหลายมารายงานถึงบ้านหินแตก ทหารพม่าเข้ามาซุ่มโจมตีพวกเราถึงพรมแดนไทย เอ๊ะ มันเป็นไปได้เชียวหรือนี่ ทหารพม่าไม่เคยเคลื่อนที่ลึกเข้ามาถึงขนาดนี้นี่หว่า ขุนสาปลาลบออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจ และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป จางซูเฉินยอดเสนาธิการกระโพงขัดขึ้นมาเหมือนกับจะสังหรณ์ใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าทหารพม่าได้รับการร้องขอจากรัฐบาลไทยเพื่อร่วมกันปราบปรามพวกเราอย่างจริงจัง เหตุผลของจางซูเฉินก็ทำให้ขุนซาถึงกระดิ่งอึ้งไปอย่างถนัดใจ และเริ่มจะมีความคิดคล้อยตามเสนาธิการประจำกองทัพกู้ชาติของตัวเขาบ้างแล้ว เพิ่มอัตราการเตรียมพร้อมจากเดิมขึ้นไปอีก แจกปืน เอช เค สามสิบสาม ซึ่งเพิ่งซื้อมาใหม่ให้กับทหารรับจ้างทุกคน ขุนสาออกคำสั่งเพิ่มอัตรากำลังพลเตรียมพร้อมมากขึ้นกว่าเดิม และพร้อมกันนั้นปืน เอช เค สามสิบสาม รุ่นใหม่เอี่ยมอ่องที่ผลิตจากโรงงานกรมสรรพาวุธทหารบก ซึ่งยิงได้ถึงสามระบบ คือยิงทีละนัด ยิงรัวแบบอัตโนมัติเต็มตัวและยิงทีละสามนัด ซึ่งขุนสาซื้อมาอย่างสดๆร้อนๆจำนวนพันกระบอกจากแหล่งที่ไม่เปิดเผย ซึ่งก็คงเป็นแหล่งเดียวกับที่ผกคภาคใต้ซื้อลูกกระสุนปืนที่ผลิตจากโรงงานสรรพาวุธนั่นแหละ ให้กับกองกำลังทหารรับจ้างชาวไทยเพื่อเตรียมรับมือตชดและเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลชาวไทยต่อไป อัวคิดว่าถึงจะยกขึ้นมาก็คงต้องมีกำลังไม่ถึงสามร้อยคน เชื่อเหอะ โดนอาวุธหนักของเราเข้าก็ขี้ขานจะวิ่งกันป่าลาบเหมือนกับทหารพรานครั้งที่แล้วนั่นแหละ แบ่งทหารไปป้องกันการล้ำแดนของทหารพม่าด้วย เอาไว้ที่บ้านหินแตกครึ่งหนึ่งก็พอ คงจะเป็นความประมาทหรือความชะล่าใจก็เหลือจะเดาที่ขุนซาเกิดแบ่งกำลังทหารกองกำลังกู้ชาติไปถึงพรมแดนไทย เพื่อป้องกันทหารหน่วยจู่โจมพิเศษเคลื่อนตัวเร็วล้ำแดนเข้ามาสักครึ่งต่อครึ่ง และนั่นคือต้นเหตุที่ทำให้พ่อขายาเสพติดนามกระเดื่องโลก ต้องแขนจนแทบจะกระอักโลหิตออกมาเป็นลิ่มๆหลังจากโปรยใบปลิวไปแล้วผู้อำนวยการยุทธการตากสินก็เฝ้าดูเหตุการณ์ต่อไปอีกสองวันเต็มๆเมื่อเห็นว่าชาวไทยภูเขาและประชาชนที่อยู่ในบ้านหินแตกไม่ปฏิบัติตามคำสั่งแน่นอนแล้ว แผนโจมตีแผนเผด็จศึกโดยอาศัยกำลังตชด ก็เริ่มต้นขึ้นในบัดดล พันตำรวจเอกทองอุ่นเจริญสม ถูกเรียกตัวเข้าพบสองนายพลตำรวจตามแผนที่บิ๊กจิ๋วแห่งกองทัพบกได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้า พอได้มอบแผนยุทธการตากสินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้กำกับการตชดเขตหก ก็เดินทางกลับฐานที่ตั้งในจังหวัดตากทันที การปฏิบัติการใดๆถ้าแผนปฏิบัติการรั่วไหล สิ่งที่ตอบแทนก็คือการสูญเสียอย่างย่อยยับทั้งชีวิตและอาวุธยุทโธปกรณ์ พันตำรวจเอกทองอุ่นเจริญสมอดีตวีรบุรุษจากทุ่งไหหินรู้ถึงคติประจำใจข้อนี้เป็นอย่างดี แผนปฏิบัติถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดด้วยการออกคำสั่งเคลื่อนย้ายกำลังจากกองกำกับการตชดเขตหกเพื่อซ้อมรบร่วมกับทหารพรานแห่งค่ายปักธงชัย จากนั้นกำลังพลตชดจำนวนแปดร้อยคนก็ถูกจัดแบ่งกำลังพลออกเป็นกองร้อยต่างๆคือ กองร้อย อาร์ พี จี ใช้มอเตอร์ไซค์ติด อาร์ พี จี สามสิบหกคัน กองร้อยตชด กองร้อยสนับสนุนการรบ มีรถหุ้มเกราะคอมมานโดแบบ วี หนึ่งห้าศูนย์ สามคันพร้อมด้วยปืนกล เอ็ม หกสิบ ปืนคลก แปดสิบเอ็ด ปืนคลก หกสิบ จรวด อาร์ พี จี เต็มอัตราศึก แม้แต่นายตำรวจระดับผู้บัญชาการรองๆลงไปก็ไม่รู้เป้าหมายในการเดินทางครั้งนี้แต่อย่างใด จากนั้นกำหนดการเคลื่อนย้ายกำลังก็มาถึงเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของเย็นวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ขบวนยานยนต์จำนวน เจ็ดสิบ คัน ซึ่งมีทั้งรถบรรทุก รถปิกอัพ รถหุ้มเกราะ และรถมอเตอร์ไซค์ติดจรวด อาร์ พี จี อีก สามสิบหก คัน ติดเครื่องดังกระหึ่ม แล้วแล่นตามกันเป็นขบวนออกจากฐานที่ตั้ง โดยมีตชดในเครื่องแบบสนามพร้อมอาวุธ นั่งแออัดยัดเยียดอยู่บนกระบะหลัง วินาทีมรณะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว จะออกหัวหรือจะออกก้อย ตอนหน้าค่อยรู้กัน จบตอนที่ สิบหก จบตอนที่ สิบเจ็ด จบตอนที่ สิบแปด แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ